เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สบายดีกันหรือเปล่าครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าร้านนะครับ อยากจะระบายให้กับ ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากถึงทุกๆคนแล้วกันในช่วงเศรษฐกิจตอนนี้นะฮะ จะพูดเรื่อยๆเลย จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วย ว่าอย่าท้อนะครับ อุปสรรคทุกคน มันมีกันทุกคนนั่นแหละนะ อยู่ที่ว่าบางคนจะเจอรูปแบบไหน แล้วก็บางคน จะผ่านเรื่องราวร้ายๆ ไปได้ ดีขนาดไหนนะครับ เราต้องใช้ใจของเราในการต่อสู้กับปัญหานั้นนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อยากจะให้กำลังใจคนที่ กำลังท้อนะครับกำลังท้อแท้สิ้นหวัง แล้วก็ทำธุรกิจ อาจจะไม่ ได้ตามเป้านะครับ ก็เป็นอันว่า เป็นอันเข้าใจแล้วกันนะครับ เป็นอันว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดในเรื่องของ การ อยู่ต่อนะครับ หรือการที่จะถอย นะครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ มันมีอยู่2ทางเลือกนะระหว่างสู้กับถอยนะครับ สู้ในที่นี้หมายถึงว่าเมื่อเราเจอปัญหาแล้วเนี่ย เราควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับ เราควรที่จะใช้ใจในการสู้ต่อกับปัญหา เพื่อที่จะเผชิญกับปัญหาในวันข้างหน้า แล้วเราก็ต้องวางแผนในเมื่อแผนมันไปไม่ได้นะครับ แผนมันพังไปหมดแล้วนะครับ บางคนก็ต้องการความหวังที่จะอยู่ต่อ มีลมหายใจเพื่อที่จะหวังว่ามันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ คุณจะเอา อดีต มาเปรียบเทียบกับปัจจุบันไม่ได้ คุณจะชักแม่น้ำทั้งห้าหรือคุณจะเปรียบเปรยกับสถานที่แบบเมื่อก่อนให้มา เหมือนกับสมัยนี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่า ยุคนี้มันก็คือ ยุค แห่งการ ทำลายล้างนะครับทำลายล้างไม่ใช่อาวุธสงครามพวกเรือดำน้ำนะแต่มันเป็น อาวุธสำคัญเขาเรียกว่าอาวุธชีวภาพ ที่มาในรูปแบบของเชื้อโรคนั่นเองนะครับในการทำลายล้างโลกนั่นเองนะครับ เหมือนเราดูหนังซอมบี้อะประมาณนี้นะ เวลาซอมบี้มากัดคอเราอย่างเงี้ย เราก็ติดเชื้อใช่ไหม เราก็ติดเชื้อตรงช่วงคอนะครับกัดปุ๊บติดเชื้อเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราควรที่จะ รับมือกับมันโดยการป้องกันนะครับใส่แมสแล้วเราก็ไปฉีดวัคซีนนะครับ วัคซีนดีๆหายากเนาะบนโลกใบนี้ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับก็ต้องรอแล้วกันรอทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ นะก็ต้องรอต่อไปนะครับเพื่อ พี่น้องประชาชนจะได้อยู่ได้นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่าง ไม่ต้องระแวงนะฮะ นะครับอยากให้รอก็รอแล้วกันนะครับในเมื่อทำอะไรไม่ได้ ในเมื่อ เสียงของประชาชนมันไม่สำคัญนะครับ ความเป็นประชาธิปไตยมันไม่สำคัญ ก็ต้องดูต่อไปแล้วกันว่า จะดำเนินการแบบไหนต่อไปนะครับ ตอนนี้ถ้าเราทำอะไรไม่ได้นะครับ เสียงเราไม่มากพอ หรือ บางกลุ่มนะครับ อาจจะไม่รับฟังนะครับยกตัวอย่างเลยนะฮะ กลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่ ใหญ่นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ทำเพื่อปกป้อง ทั้งครอบครัวเลยทุกครัวเรือนเลย นะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งปกป้อง แค่ครอบครัวเดียว นะครับ คุณคิดดูแล้วกันว่า คุณจะเลือกกลุ่มไหนนะครับ ระหว่างกลุ่มที่ปกป้อง ทำเพื่อ ปากท้องของครอบครัวความเดือดร้อนของครอบครัวหลายๆครอบครัวกับอีกกลุ่มหนึ่งทำเพื่อครอบครัวเดียว นะครับโลกมันเปลี่ยนไปนะครับท่านผู้ชมมันเปลี่ยนไปมากแล้วเราก็อยากจะแก้ไขอยากจะทำอะไรให้มันดำเนินไปในทางที่ดี ได้เศรษฐกิจที่ดีกลับมานะครับไม่อยากให้มันพังแล้วก็ ไม่อยากให้ไปยึดติดอะไรมากมายนะครับ อดีตก็คืออดีตนะครับปัจจุบันคุณเห็นไหมคนล้มตายกี่คนนะครับเชื้อขึ้นเรื่อยๆการตายเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างแรกคือต้องยอมรับก่อนนะว่ายอมรับความเป็นจริงก่อนว่า สังคมตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะครับ เปิดใจยอมรับรับฟังปัญหาของประชาชน มองความเป็นจริง ลงพื้นที่ปิดแม่งงบทุกงบเลยนะครับปิดไปเลยนะเอาเราจะเข้าเรื่องการเมืองแล้วนะ พอไม่พูดดีกว่านะครับ นะ ถ้าคุณทำได้คุณก็ทำต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้แล้วมันยังล้ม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 ดิ่งดิ่งดิ่งลงอยู่อย่างนี้มัน ก็ต้องทำใจก็ต้องสู้ต่อไปนะครับมันก็มีสองทางเลือกอย่างที่บอกว่าสู้หรือถอยนั่นเอง สุดท้ายแล้วก็สู้หรือถอยเท่านั้น สู้ก็สู้ ถอยก็ เข้าใจนะครับแต่ก็จะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่สู้แล้วกันให้สู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังคลิปผมแล้วก็รับชม วันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจทุกๆครั้งหลังการทำคลิปแล้วก็ฝากคอมเมนต์ดีๆมาที่ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับยังไงขอทุกคนสู้ๆนะสวัสดีครับ